อ่ะมาเพลงแบ๊วๆกันบ้างทีนี้นะครับผมจากน้องทับทิมนะครับ เอาปากกามาวงนะครับผม ยังไง standby เลยลูก ขยับ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้สิเธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้สิเธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออกแล้วเหตุไหน ที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอยังบอกเท่าไรก็รู้ตลอดแต่ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันเลือกไม่ลง เขาเธอทำก็แล้วกัน I like everything about you. ฉันหรือเธอนั้นจะปล่อยได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนเธอมี ที่ผ่านไปเครื่องเพลงอยู่เนี่ย คือหน้ามาสีผมคิ้วฉันอยู่รอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอกเราเหตุไหน ที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอไปไม่บอกเท่าไรก็รู้ตลอดแต่ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันเลือกไม่ลง เขาเธอทำอยู่แล้วกัน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่ เธอเป็นทุกคน ชอบที่จะไปลืมต่อชอบที่จะลืมตลอดแต่ถ้าให้ฉันลืมต่อเดียวฉันคงเหลือไม่ลง เราเธอทั้งตัวแล้วจ้า
น้องทับทิมครับผมจากบทเพลงเอาปากกามาวงนะครับผมสอนโดยครูป๋อมแปมคนสวยเช่นเดียวกันนะครับนี่ ไม่อยากจะเชื่อทางนี้เขามีป้ายไฟเดินน้องทับทิมน่ารักมากๆเลยนะครับผมอ่ะไปกันต่อนะครับผมน้องเหนือครับผมจากบทเพลง